สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาเจอ Arissara Channel ทำแกงอ่อมนะคะ ก็จะเริ่มอายแล้วนะคะ <laughs> เริ่มจะเริ่มอายแล้วเวลาอัดคลิปจะเริ่มอายแล้วนะคะ <laughs> เพราะไม่มีเวลาทำคลิปลงเลยนะคะ ขอโทษทุกๆคน ขอโทษ แฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ <laughs> เลิกงานมาแล้วกำลังจะกินข้าวค่ะ สาวหนองคายก็ต้องพูดอีสานสิเนาะ เออ จะพูดไทยมันก็ เดี๋ยวก็หาว่าเรากระเตะ ทั้งพูดไทยทั้งพูดอีสานเนาะ นี่ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวแล้วก็อ่อมไก่ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ โอ้ยร้อน ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะ โอ้ยคิดฮอดอีพ่ออีแม่เด้ อืม อืม อร่อยไม่เผ็ดค่ะ จากที่เห็นแรกๆเนาะ ที่จีทำ ไม่เผ็ด กำลังกินพอดีกิน ใส่ผักเยอะๆ ชอบกินผัก อืม อร่อยค่ะ มา มากินข้าวด้วยกันนะคะ อืม ร้อน เดี๋ยว เป่า เป่ากลิ่นหอมๆ เป่ากลิ่นออมไก่หอมๆ ไปให้ เอฟ ซี ทุกคนได้กินด้วยกันนะคะ <laughs> หอมไหมคะ หอมไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม หอม อร่อย ไก่ก็นิ่ม ที่ลืมอะไร ลืมกระดาษทิชชู่ เดี๋ยวมานะคะ ลืมกระดาษทิชชู่เอามาไว้เช็ดใส่กระดูก ข้าวเหนียวกระติดมือพี่น้อง มือไปจับยังมากขึ้นเหนียว อืม ขอห้อง อืม แซ่บจ้ะแซ่บ เลิกงานมาเมื่อยๆเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆกินเนาะพี่น้องเนาะโอ้มีแห้ง มีแห้งชื่นใจ ใส่ผักชีลาวบ้านเฮาเนาะพี่น้องแซ่บ อืม ข้าวก็ติดมือติดมือ ข่อยคือบ่ได้ไปเล่นขี้ดินหึ ฮ้อนเด้นี่พี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> หอมบ่พี่น้องหอมอ่อมไก่บ่ <laughs> หอมหอมหอม อืม อืม แซ่บ อืม ข้าวติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ โอ้ย ตอนพักข่อยนะ โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้งพี่น้องข้าว บ่แม่นข้าวเด้ อันเนี้ยฮ้อน อืม ทั้งหิวพร้อม กินฟ้าวๆแล้วติดคอด้วยนี่พี่น้องอืม ติดคอยากอีกซะ อืม ผักก็เลย อืมจับ จับแห้ง แซ่บแซ่บแซ่บ คิดฮอดพ่อกับแม่เด้หนาวๆจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอ่อมไก่กินเนาะ มันแม่นบ่ล่ะฮึพี่น้อง หนาวๆเฮ็ดอ่อมไก่กิน หนาวๆสิเฮ็ด อ่อมไก่ ต้มไก่บ่ แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วแม่พี่น้องเกี่ยวข้าวสีข้าวแม่ หน้าข่อยเกี่ยวข้าวแล้วเด้อ ได้ข้าวตั้งหลายสอบ ได้หลายหลายพี่น้อง โทรไปถามพ่อเนาะ ได้ข้าวจักสอบพ่อว่าจ้ะ พ่อบอกอู้ได้หลาย ได้หลายกว่าซุปี อืม ได้ตั้งสิบสี่สอบป๊าดก็ได้หลายแต่ว่าไง ซุปีอันได้ ซุปีได้ห้าสิบหกสิบสอบเนาะพี่น้อง ปีนี้ได้สิบสี่สอบ อืม อืม ข้าวติดมือ เบิ่ง อืม ข้าวเก่าแล้ว มันได้ติดมือ อืม ยั่วๆจ้า อืม บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ถ่ายรูป จนขนาดถ่ายรูปก็ยังถ่ายบ่เป็น เห็นเขาอันไลฟ์สด หรืออัน บางพี่น้องว่าบ่เขาบ่ได้ขี้ตั๋วเด้อ ข้าวติดมืออีหลี อืมต้องเล็มกินนี่เลยอืม อืมเล็มกินอยู่ในมือเจ้าของ อืมเห็นบ่บ่ได้ขี้ตั๋วเด้อพี่น้อง อืม มันก็ติดมือฮะ มันหิวข้าวแห้ง แม่นแม่นข้อยหิวข้าวแห้งบ่ อืม อืม มีสิบนิ้วก็ติดสิบนิ้ว อืม ผักก็หลายหลาย อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ข้อยกินข้าว ข้อยบ่ได้เลียมือเด้อ อันมันคล้ายๆกับว่าอั่น ข้าวติดมือแหมพี่น้อง ข้าวติดมือเราเลยใส่ปากแคะแคะแคะเอาแหม อืมมันไหวเปิดนะ ว่าจริง
Jealous.
อืม แฟนข้อย ถ้ายางมาก ค่อยๆเปิดประตู <laughs> ถ้ายานมันเสียงดังรบกวนข่อยเนาะพี่น้อง อ้าย แซ่บ แซ่บอยู่ท้องแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะกินข้าวกับอ่อม แซ่บ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนอ่อมก็ฮ้อน ตอนนี้ข่อยฮ้อนแล้วพี่น้อง น้ำให้ไปอาบอยู่กินข้าวแล้วก็สิไปอาบน้ำแล้วเขาบ่นอนแล้วบัด นอนตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานต่อพี่น้อง ตื่นแต่เช้าไปทำงาน โอ้ย ฮ้อน อืม ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ อืม ครับ เบิด เบิดตรงนั้นล่ะข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ข้อยว่ามันโดนแล้วได้คลิปเนี่ย เขาติดมือดีดีพี่น้อง อืม อืม แซ่บ เขาติดมืออย่างเขาติดมือฮะเขาอยากหู้ เขาอยากหู้อยากหู้ กินหมดละพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆ ผลงานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีสิ่งไหนแนะนำแนะนำจีเข้ามาได้เพราะตอนนี้จียังไม่เก่งในด้านทำ YouTube นะคะ ให้เข้ามาแนะนำจีหน่อยว่าทำยังไงเราจะได้ทำคลิปของเรา ให้พัฒนาขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ เพราะจีก็จะพยายามเรียนรู้พยายาม หัดทำให้ทำคลิปให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดแต่ตอนนี้จีก็ ไม่รู้จะทำอะไร หน้าหนาวแล้ว ทั้งหนาวทั้งฝน ทั้งลม จีไปทำคลิปข้างนอกไม่ได้นะคะปกติจีจะพาไปชมวิวทิวทัศน์ตามรอบหมู่บ้านตอนนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้หนาวเลิกงานมาก็เข้าบ้านทำกับข้าวกิน นอนเนาะตื่นเช้าทำงาน ก็เห็นใจจีด้วยนะคะบางที อยู่เมืองนอกอากาศก็ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเนาะจะทำนู่นทำนี่ก็ลำบาก ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะถ้าไม่ดีไม่ ถ้าไม่ดีหรือมีข้อแนะนำถ้าผิดพลาดตรงไหนจีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมจีนะคะตอนนี้จีรู้สึกว่าเริ่มจะมีกำลังใจขึ้นแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะโอเคจีขอตัวลาแล้วนะคะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายค่ะ